สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องหมีกาเมะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตซีรี่ย์จีนเรื่องใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายนะครับ นั่นก็คือเรื่องล่าปีศาจพิฆาตรัก หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Demon Hunter Romance นะ ซึ่งก็รอกันมายาวนานเลยสำหรับเรื่องนี้ ล่าปีศาจพิฆาตรักก็จะเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกแฟนตาซี และก็ได้พระเอกหนุ่มอย่างเหรินเจียหลุนนะครับมารับบทเป็นเซียนเย่มือปราบปีศาจรูปหล่อส่วนนางเอกก็จะเป็นซ่งจู่เอ๋อร์นะครับมารับบทเป็นปั้นเซี่ยนะครับนางเอกของเรื่องที่มีดวงตาพิเศษที่สามารถมองเห็นร่างจริงของปีศาจได้ ส่วนดาราสมทบนะครับก็คับคั่งเลยเช่นฮันกิตโอมาก็จะมารับบทเป็นจีลี่ ส่วนเหยียนก็จะมารับบทเป็นชูยูหวงนะครับหลินลั่วกูก็จะมารับบทเป็นชี่เซี่ยแล้วก็หลิวชีชีก็จะมารับบทเป็นถิงโจ ส่วนตัวผู้กำกับนะครับก็จะเป็นหลินอี้เฟินนะครับเจ้าของผลงานระดับตำนานอย่างสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่นะครับเรื่องปีศาจพิฆาตรักก็จะมี 36 ตอนจบนะ ออกอากาศทางช่องiQiyi ซึ่งตอนนี้ทาง iQiyi เองก็มีการขึ้นตัวอย่างของ EP แรกให้ดูกันแล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปลองรับชมกันได้ เรื่องราวก็จะเล่าถึงเมืองกวางผิงนะครับที่พลุกพล่านแล้วก็มีปีศาจเนี่ยได้แฝงตัวปลอมตัวเข้ามาอาศัยปะปนอยู่กับมนุษย์นะครับ ปั้นเซี่ยลูกสาวเศรษฐีในเมืองกวางผิงเนี่ยก็มีดวงตาที่สามารถมองเห็นปีศาจเหล่านั้นได้นะ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไม่เชื่อสิ่งที่เธอพูดนะครับด้วยเหตุนี้ไม่ว่าเธอเนี่ยจะทำตัวดีว่านอนสอนง่ายยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังถูกชาวบ้านนินทาลับหลังว่าเธอเป็นคนบ้า ปั้นเซี่ยเองก็ได้เปิดโปงความลับนะครับว่าที่พี่สะใภ้ของเธอเนี่ยเป็นปีศาจและก็ทำให้เหล่าปีศาจเนี่ยเริ่มออกตามล่าตัวเธอเพื่อที่จะฆ่าปิดปากนะครับเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอเนี่ยได้มาพบกับเซียนเย่ นักปราบปีศาจหนุ่มนะครับเซียนเย่เองก็เลยทำพิธีแล้วก็ได้จูบดวงตาของปั้นเซี่ยนะครับ ทำให้เธอเนี่ยมองเห็นโลกมนุษย์นะครับและก็ปีศาจเนี่ยที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ร่วมมือกันนะครับในการสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายในเมืองกวางผิงนะเช่นการคืนชีพของปี้อี้หลี การเปลี่ยนชีวิตของแมว9ชีวิต แล้วก็ภาพวาดรุ่งอรุณของฤดูใบไม้ผลิในเมืองกวางผิงนะครับที่มันเคลื่อนไหวได้เพราะว่ามีปีศาจสิงอยู่นะครับแล้วก็การกลับชาติมาเกิดใน1วัน ซึ่งมันไม่ใช่การกลับชาติมาเกิดนะแต่มันเป็นการที่ปีศาจมาเข้าสิงนะครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เลยแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกวันแต่ว่าความลับที่ตัวเซียนเย่เนี่ยปิดบังเอาไว้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะรักเธอได้นะเพราะเขาก็กลัวว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นปีศาจเองเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมสปอยเลยละกันนะครับว่าในนิยายเนี่ยพระเอกก็เป็นปีศาจเสือดำนะครับ สำหรับความน่าดูของเรื่องนี้ก็คือตัวพระเอกเหรินเจียหลุนเนี่ยนอกจากความหล่อเหลาแล้วนะครับฝีไม้ลายมือในการแสดงก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะ การันตีมาแล้วจากผลงานซีรีส์ดังๆมากมายนะครับอย่างเช่นทาสปีศาจนะครับทุกชาติภพกระดูกงดงามองครักษ์เสื้อแพรนะครับเรื่องโปรดของผม ส่วนตัวนางเอกซ่งจู่เอ๋อเองก็มีผลงานดังอย่างเช่น Cupid Kitchen นะครับ Legally Romance แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่สำคัญก็คือตัวเครดิตของผู้กำกับหญิงคนเก่งนะครับอย่างหลินอี้เฟินเนี่ยก็เป็นเจ้าของผลงานดังมามากมายอย่างเช่น Love O2O นะครับสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่นะครับแล้วก็ไข่มุกเคียงบัลลังก์ จากคลิปตัวอย่างที่ผมได้ดูมาเนี่ยผมก็บอกเลยนะว่าคุณภาพของ production เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยภาพ CG กราฟิกนะครับก็สวยงามสมจริงไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถือว่าคุณภาพของงานที่ออกมาเนี่ยก็สมราคาผู้กำกับชื่อดังนะ แล้วก็มีคำกล่าวคำหนึ่งนะครับในเรื่องที่ผมประทับใจก็คือคำกล่าวที่ว่ามนุษย์เนี่ยมีทั้งดีทั้งเลวปีศาจก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของปั้นเซี่ยแล้วก็ตัวเซียนเย่เนี่ยจะสามารถก้าวข้ามความแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์ได้หรือไม่เรื่องราวจะจบลงอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาติดตามรับชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมคงมาแนะนำซีรีส์แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วชอบคลิปของผมนะครับอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็แค่กดไลค์กด Subscribe นะครับหรือจะแชร์คลิปผมหรือจะมาคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับว่าชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับหรืออยากให้ผมทำเรื่องไหนทำซีรีส์อะไรนะครับก็มาใส่คอมเมนต์ไว้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างผมจะทำให้โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและก็สวัสดีครับ